อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบนะครับไมค์ตัว Boya XM6 K2 รุ่นนี้นะครับ อันนี้เราทดสอบกันในห้องนะครับ ก็ทดสอบให้ดูเหมือนกันใช้งานจริงเลยว่าเสียงเวลาในห้องเสียงที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง สภาพแวดล้อมในห้องนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบต่อไมค์นะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเราไม่ต่อไมค์เนี่ยเสียงที่ได้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้นะครับเป็นเสียงจากหัวกล้องเลยที่ไม่ต่อไมค์ นะครับผมลองดูนะครับว่าเสียงตะกี้เนี้ยกับที่เราต่อไมค์แตกต่างกันยังไง ตัวเนี้ยสังเกตได้ว่ามันก็จะมีเสียงบรรยากาศห้องตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่นะครับ ก็ดูว่าเสียงที่ได้จากตัวไมค์ที่ว่าก่อนนี้ต่อไมค์เนี่ยมันสามารถตัดเสียงรบกวนได้ประมาณไหนไมค์หัวกล้องประมาณไหนนะครับเดี๋ยวลองต่อไมค์อีกทีนึงนะครับให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะครับผม อันนี้นะครับแบบต่อไมค์กับลองดูนะครับจากเมื่อกี้นี้นะครับที่เราไม่ต่อไมค์กับตอนต่อไมค์นะครับสิ่งที่ได้จะเป็นยังไง เสียงรบกวนที่ได้ยินนะครับแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมอันนี้คือใช้กับตัวกล้อง เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบนอกสถานที่กันด้วยนะครับว่า ตัวเนี้ยเวลาออกไปใช้นอกสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยตัวไมค์จะส่งผลยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูกันนะครับอันนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับทดสอบตัวอย่างเสียงไมค์ตัว Boya XM6 K2 นะครับผมตัวนี้ตอนนี้เสียงที่ได้เนี่ยจากตัวไมค์เลย XM6 K2 ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างถนนเลยนะครับเสียงรบกวนค่อนข้างดังพอสมควร แต่เนี้ยสังเกตดูนะครับเสียงที่ได้จากไมค์จะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูครับว่าถ้าเกิดไม่ใส่ไม่ต่อไมค์เสียงที่ได้จะเป็นยังไง นะครับผมอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเสียงนะครับจากไมค์หัวกล้องอันนี้ยังไม่ได้ต่อไมค์นะครับตัว Boya XM6 ยังไม่ได้ต่อนะครับอันนี้เสียงจากไมค์หัวกล้องเลยสดๆเลยว่าเสียงเป็นยังไงบ้างแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าตอนต่อไมค์เนี่ยเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้สภาพที่ไปยืนถ่ายริมถนนเลยนะครับเสียงรบกวนค่อนข้างจะดังเลยนะครับเสียงรถผ่านเสียงลมเสียงอะไรเนี่ยค่อนข้างจะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าต่อไมค์แล้วเสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับ อันนี้ครับเสียงที่มาจากไมค์เลยนะครับ สังเกตได้เลยครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างมีความแตกต่างกันยังไงบ้างลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเสียงตัวอย่างเสียงประมาณนี้ครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเสียงการทดสอบเสียงตัวไมค์ Boya XM6 K2 นะครับผมอันนี้เราทดสอบกับสมาร์ทโฟนนะครับก็คือใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้อันนี้เราถ่ายกันแบบในห้องนะครับบรรยากาศในห้องนะครับเหมือนการใช้งานแบบบางคนต้องการเอาไปไลฟ์สดในบ้านอะไรเงี้ยเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ทดสอบเหมือนสภาพแวดล้อมจริงเลยเปิดแอร์เปิดไงเสียงเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราใช้ ไมค์ตัวนี้อยู่เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเราไม่ต่อไมค์ง่ายๆเหมือนลูกค้าที่ไม่ต่อไมค์ใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยเสียงมันจะต่างกันยังไงถ้าเราไม่ต่อไมค์กับต่อไมค์เดี๋ยวลองแบบไม่ต่อไมค์ดูครับ อันนี้เราจะดึงไมค์ออกแล้วนะครับผมเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆว่าลูกค้าเนี่ยหลายคนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะซื้อไมค์เนี่ยคือเสียงเดิมๆของคุณแล้วเดี๋ยวแล้วก่อนหน้านี้คือเสียงแบบต่อไมค์นะครับเดี๋ยวต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเสียงจริงๆของตัวไมค์เลยทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าเราไม่ซื้อไมค์กับใส่ไมค์ต่างกันยังไงอันนี้คือในสถานที่นะครับเดี๋ยวเราจะ test แบบนอกสถานที่ให้ดู อีกหนึ่งตัวอย่างการทดสอบด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเสียงนะครับจากตัวไมค์ Boya XM6 นะครับ เสียงที่ได้จะประมาณนี้ อันนี้ผมใช้กับสมาร์ทโฟนนะ ต่อกับ ตัวขาตั้งเหมือนถ่าย vlog ทั่วไปที่คนชอบทำกันสมัยนี้นะครับผม ตอนนี้สภาพที่อยู่ตอนนี้คือริมถนนเลยนะครับ เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ค่อนข้างดังเลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมถอดไมค์แล้วเนี่ยเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ
เทียบกันไปเลยอันนี้นะครับถอดไมโครโฟนออกเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตความแตกต่างนะครับว่า ค่อนข้างแตกต่างเลยทีเดียวนะครับ ว่าตอนนี้เสียงก็คือเรียกว่า เสียงคนกับเสียงบรรยากาศเนี่ยเท่าๆกัน เดี๋ยวลองใส่ไมค์นะครับว่า ความต่างจริงๆฟังกันอีกทีนึง
นะครับสังเกตได้เลยว่าเสียงเราก็จะชัดขึ้นนะครับ มันก็ตัวไมค์เนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างค่อนข้างโอเคเลย เหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ถ่าย vlog อะไรทั่วไปเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคเลย ขนาดเล็กพกพาสะดวกมีให้เลือกหลายสีนะครับผมสำหรับตัวอย่างเสียงก็ประมาณนี้ครับผมลองพิจารณาดูครับว่าตัวเนี้ยเหมาะกับคุณไหม